ต้องบอกว่าในเวลานี้ฮองอันยาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซะเหลือเกิน และก็คงจะมีเพียงแค่ไฟแดงเท่านั้นที่จะสามารถหยุดพวกเขาได้ ซึ่งในนัดล่าสุดฮองอันยาลายนั้นเพิ่งบุกไปเอาชนะทันเฮาได้ถึงถิ่น2-1 โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 5 เหตุการณ์สำคัญ หลังโค้ชซิโก้พาฮองอันยาลายเก็บชัยชนะ 8 นัดติด พร้อมทั้งพาฮองอันยาลายชุดนี้สร้างสถิติสโมสรอีกมากมาย ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ เหตุการณ์ที่ 1 การประกาศอย่างกระทันหันสั่งห้ามแฟนบอลเข้าชมในสนาม ก่อนเกมการแข่งขันในเกมที่ฮองอันยาลายจะต้องบุกไปเยือนทันเฮาจะเริ่มต้นขึ้นไม่กี่ชั่วโมง ทางฝ่ายจัดการแข่งขันแห่งศึกฟุตบอลวีลีกได้มีคำสั่งฉุกเฉินให้ยกเลิกการให้แฟนบอลเข้าชมเกมการแข่งขันในสนาม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน แฟนบอลเพิ่งแห่กันมาซื้อตั๋วกันจนหมดเกลี้ยงไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็มีแฟนบอลฮองอันยาลายบางคนที่เดินทางมาถึงทันเฮาแล้วด้วยซ้ำ โดยหลังจากประกาศยกเลิกให้แฟนบอลเข้าชม จึงทำให้เราได้เห็นภาพที่มีแฟนบอลแห่กันขึ้นไปดูบนทั้งตึกสูงและบนระเบียงที่ใกล้สนาม ซึ่งสาเหตุในการห้ามแฟนบอลเข้าชมอย่างฉุกเฉินในแมตช์นี้ เราได้รับการบอกเล่าเรื่องราวมาจากแฟนเพจที่เป็นชาวเวียดนามว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะเกิดการระบาดของโควิดที่รุนแรงในประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับประเทศเวียดนาม ซึ่งในประเทศเวียดนามนั้นยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อ แต่เขาก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะถ้าหากมีผู้ติดเชื้อโควิดไปนั่งชมฟุตบอลในสนามที่มีคนหนาแน่น มันอาจจะเกิดคลัสเตอร์เหมือนในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราก็เป็นได้ เหตุการณ์ที่ 2 โค้ชซิโก้สามารถเอาชนะยอดกุนซืออย่างลุฟโคเปโตวิชได้สำเร็จ ซึ่งถ้าถามว่าลุฟโคเปโตวิชกุนซือของสโมสรทันเฮาคนนี้คือใคร และผลงานของเขาโดดเด่นขนาดไหน ก็คงต้องบอกว่าลุฟโคเปโตวิชคนนี้ เคยพาเลสตาเบลเกตคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพหรือศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วเมื่อปี 1990 และผ่านการคุมทีมชั้นนำในทวีปยุโรปมามากมายทั้งเลสตาเบลเกต เอสปันยอลและโอลิมปิกอส ส่วนในทวีปเอเชียเขามีประสบการณ์มากมายกับอัลอาลีดูไบ เซี่ยงไฮ้เซินหัวและปักกิ่งกัวอัน ซึ่งการที่โค้ชซิโก้สามารถพาฮองอัญญาลายฝ่าอีกหนึ่งด่านหินของลุฟโคเปโตวิชไปได้ในครั้งนี้ น่าจะทำให้การคว้าแชมป์วีลีกที่รอคอยมาถึง 17 ปี ขยับเข้าใกล้มาอีกหนึ่งก้าวแล้ว เหตุการณ์ที่ 3 สร้างสถิติเก็บชัยชนะในศึกวีลีก 7 นัดติด เทียบเท่าฮองอัญญาลายชุดแชมป์ปี 2004 หลังจากเก็บชัยชนะเหนือทันเฮา2-1 ฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองในชุดนี้ สามารถสร้างสถิติชนะรวด 7 นัดในศึกฟุตบอลวีลีก ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสร เทียบเท่ากับฮองอัญญาลายชุดแชมป์วีลีกเมื่อปี 2004 หรือในยุคที่โค้ชซิโก้ยังเป็นนักเตะ โดยก่อนหน้านี้ตลอด 17 ปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีฮองอัญญาลายชุดไหนที่สามารถเทียบเคียงสถิตินี้ได้เลยแม้แต่ชุดเดียว แต่ฮองอันยาลายในชุดปัจจุบันนี้สามารถทำมันได้สำเร็จ และอาจจะถึงขั้นทำลายสถิติของสโมสรโดยการชนะ 8 นัดติด หากพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนัดหน้า เหตุการณ์ที่ 4 สร้างสถิติออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เทียบเท่าฮองอัญญาลายชุดแชมป์เมื่อปี 2004 จาก 11 นัดที่ผ่านมาฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 นัด เสมอไป 1 นัด และแพ้ไป 1 นัด ซึ่งถือว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เทียบเท่ากับฮองอัญญาลายชุดแชมป์เมื่อปี 2004 ที่ทำไว้จากการชนะ 9 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 1 นัดเช่นกัน และถ้าหากฮองอัญญาลายชุดนี้ยังสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆ สถิติที่ฮองอัญญาลายชุดก่อนๆเคยสร้างเอาไว้ อาจจะถูกทำลายลงจนหมดสิ้นไปเลยก็เป็นได้ และก็มาถึงเหตุการณ์สุดท้ายในเหตุการณ์ที่ 5 การคว้าแชมป์ลีกในรอบ 17 ปีที่ขยับเข้ามาใกล้อีก1ก้าว หลังจากบุกไปเก็บชัยชนะเหนือทันเฮา2-1 ฮองอัญญาลายขยับขึ้นไปมี 28 คะแนนจากการชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 ขยับทิ้งห่างรองจ่าฝูงอย่างเวียดเทลแชมป์เก่าถึง 5 คะแนน และทิ้งห่างทีมอันดับที่ 3 และ 4 ถึง 10 คะแนน โดยต้องบอกว่าอีก 2 นัดที่เหลือก่อนจะเข้ารอบเพย์ออฟ ฮองอัญญาลายนั้นแทบจะการันตีที่จะเข้ารอบเพย์ออฟ 6 ทีมสุดท้ายด้วยคะแนนอันดับที่ 1 ของตารางอย่างแน่นอน ซึ่งด้วยฟอร์มที่สุดยอดและสม่ำเสมอขนาดนี้ การจะคว้าแชมป์วีลีกสมัยที่ 3 ที่สโมสรและแฟนบอลฮองอัญญาลายรอคอยมาถึง 17 ปี มันก็อยู่ใกล้พวกเขาแค่เอื้อมมือเท่านั้น สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับความสุดยอดของโค้ชซิโก้และฮองอัญญาลายในชุดนี้กันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ